สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบพ้อ กับครัวอีสาน by พ่อวุฒิอีกแล้วเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ครัวอีสาน by พ่อวุฒิก็สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเมนูผัดไข่ใส่ใบโหระพานะครับ มาเริ่มขั้นตอนกันเลยครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกนะครับพ่อวุฒิก็จะเจียวกระเทียมสับก่อนครับพี่น้อง เอากระเทียมสับมาเจียวนะครับ หลังจากนั้นเราเติมด้วยไข่นะครับ พ่อวุฒิจะใส่ไข่ห้าฟองครับพี่น้อง ตีไข่ให้แตกครับพี่น้อง ไข่เริ่มสุกพ่อวุฒิจะเอา หอมหัวใหญ่ หั่นเป็นลูกเต๋าครับ ลงไปผัดนำครับพี่น้อง ตามด้วยพริกสดนะครับ ผัดหอมแล้วตามด้วย เครื่องปรุงครับ จะมี ซอสหอยนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวนะครับ 1 ช้อนชานะครับ ตามด้วย ผงปรุงรสนะครับ 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายครับ ตามด้วยใบโหระพาครับ ใบโหระพามันเข้ากัน ที่นี่เฮาก็พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ ผัดไข่ใส่ใบโหระพาสูตรง่ายๆครับผม ครัวอีสาน by พ่อวุฒิครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟครับแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟนะครับ ผัดไข่ใส่ใบโหระพาสูตรครัวอีสาน by พ่อวุฒินะครับ แต่งด้วยสีสันด้วยพริกสดนะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามครัวอีสาน by พ่อวุฒิแหน่เด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ